สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะมา เดินน้ำยามาเล่ามาคุยนะครับ ในประเด็นหัวข้อ เรื่อง เอ่อการกลัวว่าพระจะหายนะครับ อันนี้เป็นเรื่องปกติ คือลูกค้าที่เอาพระมาเลี่ยมนะครับ ส่วนหนึ่งก็จะกลัวเรื่องของ พระหายนะครับ กลัวโดนสับเปลี่ยนพระบ้างนะครับ ซึ่งคนที่เลี่ยม ไม่ว่าคุณจะเลี่ยมพระกี่ปีโดนหมดนะครับ ที่ว่าโดนก็คือว่า ยังไงก็ต้องมีลูกค้าประเภทนี้นะครับ ที่เขากลัวนะครับ เราต้องเจอนะครับ ต้องเจอ ต้องเจอเรียกว่าจะแทบทุกวันก็ได้นะครับสำหรับผมนะ แทบจะทุกวันนะครับ คือประมาณว่า ไม่กล้าเอาพระไว้นะครับ อยากจะรออยากจะนั่งรอเอาอะไรต่างๆเนี่ย ซึ่งอันนี้เราก็เข้าใจนะครับ ในส่วนตัวผมนะ ผมก็ไม่ได้โกรธไม่ได้อะไรหรอก คือเข้าใจเลยแหละนะครับ เพราะว่าเขาก็ไม่รู้จักเรานะครับ ต่างคนต่างไม่รู้จักกัน ซึ่งก็เป็นสิทธิ์นะครับ ที่เขาจะกลัวนะครับ ไม่ว่ากันในจุดนี้ สำหรับช่างนะครับ ท่านไหนที่ สามารถจะทำงานด่วนอะไรได้ก็ดีนะครับ เพราะว่าเราก็จะได้มีฐานลูกค้าที่กว้างที่เยอะนะครับ คือ บางคนอาจจะให้รอได้หรืออะไรต่างๆเนี่ย ถ้าทำได้ก็ดีนะครับ ถ้าทำได้ก็ดี เพราะว่า ลูกค้าที่ประเภทกลัวนี่จะมีค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ เยอะอยู่ ซึ่ง อย่างผมเลี่ยมทุกวัน ผมก็เจอทุกวันนะครับ เจอทุกวันก็ไม่ได้ ไม่ได้คิดอะไรมากนะครับ ไม่ได้รู้สึกว่าโกรธหรือว่าไม่ได้รู้สึกว่า เขาตำหนิเขาอะไรต่างๆนะครับ อันนี้มันก็เป็นเรื่องปกติที่คนจะกลัวได้นะครับ แต่ในความ เชื่อของผมนะครับ ช่างที่เป็นมืออาชีพนะครับ ผมย้ำนะครับ ผมย้ำเฉพาะช่างที่เป็นมืออาชีพนะครับ ผมว่าร้อยทั้งร้อยครับ เขาไม่กล้าทำหรอกครับ ไม่กล้าทำสิ่งเหล่านี้แน่นอนนะครับ เป็นไว้แต่พวกที่มีเจตนาไม่ดีอยู่แล้วนะครับ อย่างเวลาคนเอาพระมาเลี่ยมเนี่ย ผม บางทีผมแทบจะไม่ได้ดูว่า เป็นพระอะไรยังไงนะครับ คือไม่ได้สนใจเก๊แท้อะไรต่างๆ เรามีหน้าที่เลี่ยมก็เลี่ยมไปแค่นั้นนะครับ ไม่ได้สนใจว่าพระถูกพระแพงแล้วครับ เพราะว่า พระราคาสิบบาทแล้วค่าเลี่ยมก็ร้อยหนึ่งนะครับ พระราคา พันบาทราคาเลี่ยมก็เท่าเดิมนะครับพระ ราคา เป็นแสนเป็นล้านราคาเลี่ยมก็เท่าเดิมแหละครับ เพราะฉะนั้นในส่วนตัวผมผมชอบเลี่ยมพระทั่วๆไปมากกว่านะครับที่ไม่มีราคาอะไร คือมันก็ไม่กดดัน ประการหนึ่งนะครับ ไม่ต้องกดดันไม่ต้องกลัวว่าพระจะสูญหายพระจะชำรุดนะครับ คือทุกวันนี้ เอาตรงๆนะครับ ผมเองนะครับผมก็ระแวงนะครับบางทีนะสำหรับลูกค้าบางคนที่เราไม่ได้รู้จักนะครับ คือ มันพูดยากนะครับทุกวันนี้มันพูดยากนะครับมันพูดยาก ว่า เขาพระมาพระ สมบูรณ์ไหมหรืออะไรยังไงก็ต้องระมัดระวังนะครับ ก็ต้องมีการถ่ายรูปถ่ายอะไรไว้นะครับ ก่อนหลัง อันนี้มันมีโทรศัพท์มีอะไรนะครับ เราก็ ระมัดระวังนะครับ ระมัดระวังซึ่งก็เป็นสิทธิ์นะครับเป็นสิทธิ์ของ ทุกคนแหละครับที่จะป้องกันตัวเองนะครับจากเหตุที่ไม่คาดฝันนะครับ ลูกค้าเขาก็กลัวนะครับก็เป็นสิทธิ์ของเขานะครับที่เขาจะกลัว กลัวพระเขาจะหายนะครับ ช่างก็เป็นสิทธิ์ของช่างเหมือนกันนะครับที่จะ รับทำหรือไม่รับทำนะครับเพราะว่าต้องบอกว่าความสะดวกของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะครับ อย่างผมเนี่ย ไม่รับงานด่วน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับคือไม่รับเลยนะครับ คำว่างานด่วนของผมเนี่ยคือการที่จะมานั่งรอนะครับหรือว่าเอาภายใน ชั่วโมงสองชั่วโมงอะไรอย่างอย่างนี้นะครับผมคือผมจะไม่รับทำงานประเภทนี้เลยนะครับ ก็เนื่องจากว่า ตัวผมเองนั้นไม่ได้คือเราไม่ได้เลี่ยมพระอย่างเดียวนะครับไม่ได้นั่งเลี่ยมพระอย่างเดียวมันก็ มันก็ทำไม่ได้อะครับมันก็ทำไม่ได้เราต้องทำงานหลายอย่างนะครับ แต่สำหรับ ช่างที่ เอ่อเลี่ยมอย่างเดียวนะครับทำอย่างเดียวผมก็แนะนำนะครับว่าก็ก็รับนะครับก็ควรจะทำเพราะว่า เราก็จะได้ฐานลูกค้านะครับ เราก็จะได้ฐานลูกค้า ไอ้ที่เขาต้องการงานด่วนเนี่ยนะครับ มันก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่เขาเรียกว่านโยบายของช่างนะครับของช่างของแต่ละร้านนี้ก็ ไม่เหมือนกันนะครับไม่เหมือนกัน ก็อย่าว่าให้กันนะครับสำหรับ ท่านใดที่เคยมาร้านผมแล้วก็ ไม่ได้เลี่ยมนะครับจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามนะครับต้องขออภัยนะครับ ถ้าจะเป็นงานด่วนคือทำให้ไม่ได้จริงๆนะครับ คือทำให้ไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงเลยครับ เพราะว่า บางทีนั่งทำทำอยู่แล้วมีอย่างอื่นต้องไปทำอย่างเงี้ยครับ ตลอดนะครับ ก็เลยไม่สะดวกนะครับ ไม่สะดวกที่คือเราทุกคนนะครับ ผมเชื่อว่าช่างทุกคนแหละครับ ไม่มีใครไม่อยากได้งานหรอกครับ ทุกคนอยากได้งานหมดแหละครับ อยากจะทำงานนะครับ อยากจะได้งาน นะครับ แต่ก็ด้วยว่าเงื่อนไข ของแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันนะครับ มันก็ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้น ก็ทำเท่าที่ทำได้นะครับ ก็ทำเท่าที่ทำได้ ผมทำ ผมทำวันหนึ่งก็ได้สัก สักสิบ สิบกว่าองค์นะครับ สิบองค์ อย่างตอนนี้ที่เข้ามาตะกี้ก็ยี่สิบองค์นะ ยี่สิบองค์ผมก็นัดโน่นแหละครับ วันพฤหัสโน่นนะครับ คือผมจะเฉลี่ยนะครับ เฉลี่ยคนคนละสามองค์นะต่อวันนะครับ โดยประมาณนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรารับ สมมติว่าคนนี้เอามาสิบองค์แล้วเรานัดวันเดียวเลยนะครับ แล้วทีนี้คนอื่นที่เขาเอามาองค์เดียวเนี่ยเราต้องนัดหลายวันอย่างเงี้ยมันไม่ balance กันนะครับ ผมก็เลย คนที่เอามาหลายองค์ก็ต้องนัดหลายวันหน่อยนะครับ เพื่อที่จะได้มีเวลาทำให้กับ คนอื่นบ้างนะครับ คนที่เอามาองค์เดียวสององค์เนี่ยนะครับ ส่วนมากก็ อย่างสมมติว่าสมมตินะครับว่าเอามาที่ผมเนี่ยเอามาวันนี้นะครับ ส่วนมากผมก็จะนัดเย็นพรุ่งนี้นะครับ ห้าโมงเย็นถึงสามทุ่มอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็จะนัดประมาณนี้ครับ แต่ถ้าเอามาเช้าแล้วรับนัดรับเย็นนี้จะจะแทบจะไม่มีเลยนะครับ ช่วงนี้ เรียกว่าไม่มีเลยนะครับ ผมทำให้ไม่ได้นะครับ ผมทำให้ไม่ได้ ก็คงไม่ว่ากันนะครับ คือเราก็อยากได้งานนั่นแหละครับ อยากจะได้งานทำนะครับ อยากจะมีงานทำนะ แต่ว่าข้อจำกัดนะครับ ของการทำงานแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันนะครับ ก็สำหรับคนที่อยากจะเป็นช่างนะครับ ก็ไม่ต้องมาคิดจุดนี้หรอกครับ ก็ทำไปก่อนนะครับ ทำให้ได้ก่อน ไม่ต้องกลัวแล้วครับว่า ทำแล้วจะมีลูกค้าไหม ทำแล้วจะได้ไหมเนี่ย อย่าเพิ่งไปคิดตรงนี้นะครับ คิดว่าทำได้หรือยังแค่นั้นแหละครับ คิดว่าทำได้หรือยังนะครับ ฝากสำหรับคนที่อยากจะเป็นช่างนะครับ คือทำให้เป็นก่อนนะครับ ทำให้เป็นก่อน คือถ้ายังทำไม่เป็นแล้วไปคิดไปก่อนเนี่ย มันสรุปก็คือยังไม่เป็นอะไรนะครับ มันก็ไม่ได้หรอกครับ โดยเฉพาะภาวะตอนนี้นะครับ เศรษฐกิจบ้านเมืองเราก็เป็นแบบนี้ หลายคนก็หางานเสริมนะครับ หางานทำเพิ่มเติมอะไรต่างๆนี้ก็ว่าไป มีหลายคนนะครับที่หันเข้ามาเป็นช่างเป็นอะไรต่างๆนะครับ ก็ต้องอดทนนะครับ ต้องอดทนมันเป็นงานระยะยาวนะครับ งานระยะยาว เพราะว่า มันก็ต้องใช้เวลาพิสูจน์นะครับ ใช้เวลาพิสูจน์ พิสูจน์ฝีมือนะครับ พิสูจน์ความซื่อสัตย์ พิสูจน์ความจริงใจนะครับ พิสูจน์อะไรหลายๆอย่างนะครับ ช่างเลี่ยมนะครับ คือไม่ใช่ว่าเป็นแล้วจะได้งานเลยไม่ใช่นะครับ ต้องพิสูจน์ตัวเองนะครับ พิสูจน์ความเชื่อมั่น พิสูจน์ความซื่อสัตย์ <coughs> ผมเลี่ยม ผม ทำร้านครั้งแรกเนี่ย ปีแรกเนี่ยผมไม่ขึ้นป้ายนะครับ ผมยังไม่ขึ้นป้าย เพราะว่าเอาง่ายๆว่ายังอยากจะฝึกไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ฝึกไปเรื่อยๆก่อน ค่อยๆรับไปนะครับ คือถ้าเราขึ้นป้ายแล้วทำไม่ดีมันเหมือนการไล่ลูกค้าเลยนะครับ จนปีกว่าๆนะครับ ผมถึงได้ขึ้นป้าย ขึ้นป้ายรับเลี่ยมเนี่ยนะครับ จนทุกวันนี้ก็อยู่ตัวแล้วครับ เดี๋ยวนี้ ทุกวันนี้ไม่มีป้ายก็คนก็รู้จักครับ อันนี้คือผมล้างรอบหนึ่งแล้วนะครับ กระจกเนี้ย เดี๋ยวจะหาว่าเอ๊ะทำไมผมไม่ล้างนะครับ ผมล้างแล้วนะครับ ล้างแล้วก็เช็ดแห้งรอบหนึ่งแล้ว แล้วก็เช็ดอีกรอบนะครับ เพื่อความสะอาด งานที่ทำอันนี้ก็ส่งเย็นพรุ่งนี้ครับ ที่กำลังทำตอนนี้นะครับ ส่งเย็นพรุ่งนี้นะครับ แล้วก็มีงานต่อๆไปทำตามคิวนะครับ ผมก็ทำตามคิวไปเรื่อยๆนะครับ คือการไม่ไม่การที่ไม่ไม่รับงานด่วนเนี่ยข้อดีข้อดีอย่างหนึ่งคือเราสามารถที่จะบริหารจัดการเวลาได้นะครับ แล้วก็งานออกมาค่อนข้างจะจะดีกว่างานด่วนนะครับ อันนี้มันก็เป็นเรื่องปกตินะครับ คืองานออกมามันก็จะดีกว่านะครับ ก็จะดีกว่า ทีนี้ มี หลายๆคนนะครับ เอ่อ ถามเคยถามผมนะครับว่า เวลาลูกค้าเขาเขา เขาไม่มั่นใจเราเนี่ย หรือ เขาไม่อยากเอาพระไว้เนี่ย ส่วนมากเขาจะแสดง หรือว่าพูดแบบไหนนะครับ มีคำพูดที่คลาสสิกอยู่ประโยคหนึ่งนะครับ ที่จะได้ยินอยู่ตลอดนะครับ จนจนทุกวันนี้ผมจะรู้สึกขำกับประโยคเหล่านี้นะครับ คือคือไม่ได้คิดอะไรหรอกขำๆนะครับ สมมติว่าเขาเอาเขาเอางานมาอยากจะให้ทำเนี่ยนะครับ แล้วทีเนี้ย พอเราบอกว่าให้ให้เอางานไว้นะครับ ให้ให้เอาพระทิ้งไว้นะครับ แล้วค่อยมาเอาวันใหม่เนี่ย มีประโยคหนึ่งที่เขาจะตอบกลับกลับกลับคืนมานะครับ ผมตีว่าประมาณสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะพูดประโยคนี้ ก็คือว่าผมจะต้องเดินทางไปต่างจังหวัดนะครับ คำพูดนี้จะได้ยินตลอดนะครับ แทบจะได้ยินเกือบจะทุกวันสำหรับผมนะครับ ซึ่งก็ธรรมดานะครับ เราก็เข้าใจอยู่นะครับ ว่าเขาคิดอะไรนะ เราไม่ว่ากันนะครับ ไม่ว่ากัน ถ้ายังไม่เชื่อมั่นก็ไม่มีปัญหานะครับ เป็นประโยคคลาสสิกนะครับ ประโยคคลาสสิก เพื่อพูดให้ดูดีนะครับว่า ไม่มีเวลานะครับ ไม่มีเวลามารับ เพราะว่าจะต้องเดินทางไปต่างจังหวัด ซึ่ง ผมว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สลับ สลับที่ผมเนี่ยนะครับ ประโยคนี้คนจะพูดบ่อยนะครับ จะพูดบ่อย ซึ่งเราก็ได้ยินจนชินแล้วครับ ได้ยินก็ไม่ได้คิดอะไรแล้วครับ ประโยคนี้นะครับ เราก็รู้แล้วเข้าใจนะครับ เราก็เข้าใจว่า คือเขายังไม่ได้เชื่อมั่นเรานะครับ เพราะว่าเขาก็ไม่รู้จักเราก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็โน่นแหละครับ จนกว่าจะไว้ใจกันโน่นแหละครับ ค่อยเอามาเลี่ยมไม่มีปัญหานะครับ ขาจรก็ถ้าคิดเป็นอัตรา เปอร์เซ็นต์นะครับ อัตราส่วน ที่เป็นแบบว่าคนที่มาเลี่ยมมากกว่าสองครั้งนี่จะเยอะนะครับ ที่จะเอามาเลี่ยมอยู่ตลอดนี่จะมีสัดส่วนที่ค่อนข้างเยอะครับ ขาจรหมายถึงว่าเพิ่งเคยมาเนี่ยผมจะเรียกว่าขาจรหมดนะครับ ก็มีทุกวันนะครับ ก็จะมีทุกวันโดยเฉลี่ยวันละหนึ่งคนนะครับ คืออันนี้คือที่ได้เลี่ยมนะครับ ที่มาแล้วได้เลี่ยมโดยเฉลี่ยนะครับ ก็คือวันละหนึ่งคนนะครับ ส่วนที่มาแล้วไม่เลี่ยมเนี่ยครับ เพราะว่าด้วยความไม่เชื่อใจนี่ก็จะมีอยู่เฉลี่ยก็ประมาณ ประมาณวันละคนเหมือนกันนะครับ โดยประมาณนี้นะครับ ก็มีทุกแบบแล้วครับ เพราะฉะนั้นสำหรับใครที่เป็นใครที่กำลังจะเข้าสู่วิถีช่างเลี่ยมนะครับ ก็ จะต้องทำใจตรงนี้ไว้นะครับ ทำใจไว้เลยนะครับ เราจะต้องเจอสิ่งเหล่านี้แน่นอนนะครับ สำหรับลูกค้าหรือสำหรับคนที่จะเอาพระไปเลี่ยมนะครับ ผมก็ยังเชื่อมั่นนะครับ ว่าร้านที่เป็นมืออาชีพนะครับ ที่เขาทำอาชีพ ผมว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เขาไม่ไปทำเรื่องการเปลี่ยนพระหรือว่า สลับพระหรือว่าการขโมยพระหรอกครับ มันไม่คุ้มกันหรอกครับ อันนี้พูดถึงช่างมืออาชีพนะครับ ส่วนทั่วๆไปผมก็ไม่ทราบนะครับ ผมก็ไม่ทราบ อันนี้ก็หัวข้อที่จะพูดวันนี้ก็คือประมาณนี้นะครับ พูดคุยให้ฟังนะครับ เล่าให้ฟังนะ เขาเรียกว่าเล่าเบื้องหลัง หลังอัน หลังซีนนะครับ หลังซีน หลังซีนเล่าสู่กันฟังเฉยๆนะครับ อย่าไปซีเรียสนะ ผมก็จะ มาเล่าเรื่องต่างๆนี้เล่าสู่กันฟังนะครับ เล่าสู่กันฟังนะครับ จะได้รู้ว่าช่างเขาคิดอะไรยังไงนะครับ จะได้รู้นะครับ ชิวๆนะครับ ผมชิวๆ ผมก็ทำไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละครับ เพราะว่าสักพักหนึ่งผมก็ต้องไป ทำเรื่องการปล่อยพระอะไรต่างๆนะครับ ก็สนุกดีครับทำหลายๆอย่างนะครับ เพราะว่า ถ้าจะเลี่ยมอย่างเดียวเนี่ย ก็ต้องนั่งทำทั้งวันเนี่ยมันก็เอาตรงๆก็คือมันก็ได้ไม่เยอะนะครับ มันได้ไม่เยอะ ถ้าเทียบตีว่าก็ตีชั่วโมงละร้อยอย่างเงี้ยนะครับ สมมุติชั่วโมงละร้อย หรือว่าชั่วโมงละร้อยห้าสิบสมมุตินะครับ แต่ถ้าเราทำอย่างอื่นที่มันได้มากกว่านี้เราก็เจียดเวลาไปทำนะครับ ก็ถัวๆกันไปนะครับ เนี่ยก็สนุกดีนะครับ พูดถึงว่าอาชีพนี้ก็สนุกดีนะครับ สนุกดีได้ตังค์ด้วยนะครับ ผมก็ไม่ได้ไปเช่าอะไรอยู่นะครับ ไม่ได้เช่าร้านไม่ได้เช่าอะไรก็อยู่ในบ้านเลยนะครับ ก็นั่งทำ ที่อยู่ที่กินที่นอนที่ทำงานอยู่ด้วยกันหมดนะครับ ก็สบายนะครับ ก็สบาย ผมจะเริ่มทำงานก็ส่วนมากตอนบ่ายนะครับ อย่างตอนนี้ก็ บ่ายสามครึ่งนะครับ ตอนนี้บ่ายสามครึ่งนะครับ ผมจะเริ่มสตาร์ทงานเลี่ยมเนี่ยส่วนมากจะเป็นหลังจาก หลังมื้อเที่ยงนะครับ โดยส่วนมาก <coughs> ถ้าเป็นช่วงเช้าผมก็จะ โพสต์ประมูลพระเครื่องอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ แพ็คของส่งของประมาณนี้นะครับ อันนี้ถือว่าเล่าสู่กันฟังนะครับ อย่าไปคิดอะไรเยอะนะครับ อย่าไปคิดอะไรเยอะ ก็ถือว่าเป็นการแชร์ประสบการณ์นะครับ ไม่ต้องมี ทฤษฎีไม่ต้องมีพิธีการอะไรนะครับ เล่าสู่กันฟังเฉยๆนะครับ ว่าวิถีช่างเลี่ยมก็เป็นแบบนี้แหละครับ ใครที่อยากจะมาเป็นช่างเลี่ยมก็ลองดูนะครับ ลองดู พูดไปคุยไปก็ทำไปนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วค่อยว่ากันในคลิปต่อๆไปนะครับ ผมจะหาเรื่องราวต่างๆมาเล่าสู่ฟังครับ